สวัสดีค่ะ ใกล้จะถึงเทศกาลวันตรุษจีนของประเพณีชาวจีนในปี 2565 กันแล้วนะคะ สำหรับวันตรุษจีนปี 2565 นั้นจะตรงกับวันไหนวันที่เท่าไหร่ ดังนี้เลยค่ะ สำหรับวันตรุษจีน ตรงกับวันศุกร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญของชนชาวจีน ซึ่งถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีนนั่นเองค่ะ ก็คล้ายกับวันสงกรานต์ของไทย สำหรับวันตรุษจีนนี้ ชนชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ และมีการหยุดงานเป็นเวลายาวค่ะ และมีการทำความสะอาดบ้านเรือนให้ดูใหม่สะอาดสดใส ร้านค้าหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆ ก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมายมาจับจ่ายใช้สอยกัน ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้แก่เด็กๆ และซื้อของขวัญให้แก่ญาติ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันตรุษจีน เทศกาลชาวจีน เทศกาลชาวไทยเชื้อสายจีน สวัสดีค่ะ